ฉันสัญญากับตัวเองว่า จะเข้มแข็งจนไม่มีอะไรหรือใครสามารถกวนความสงบใจของฉันได้ จะพูดแต่เรื่องดีๆ ความมั่งคั่ง การมีสุขภาพดี และความสุขกับทุกๆคนที่พบ จะทำให้ทุกคนรู้สึกดี มองเห็นแต่สิ่งดีๆในตัวเขา จะมองโลกในแง่ดี และทำให้สิ่งดีๆนั้นเป็นความจริง จะคิดถึงแต่เรื่องที่ดีที่สุด ทำทุกอย่างให้ดีที่สุด และคาดหวังเฉพาะสิ่งที่ดีที่สุด จะยินดีและตื่นเต้นในทุกๆความสำเร็จของผู้อื่น ราวกับเป็นความสำเร็จของตัวฉันเอง ฉันจะลืมทุกความผิดพลาดในอดีต และมุ่งตรงไปสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ในอนาคต จะมีแต่ความสดใสร่าเริง และรอยยิ้มให้กับทุกคนที่พบ ฉันจะทุ่มเทเวลาให้กับการพัฒนาตัวเอง จนไม่มีเวลาตัดสินวิพากษ์วิจารณ์ผู้อื่น ฉันมีจิตใจที่ยิ่งใหญ่เหนือทุกปัญหาและความกังวล ฉันจะใช้ชีวิตทุกขณะจิตอย่างสง่างาม จนความโกรธ ความกลัวไม่สามารถกวนใจฉันได้ และจะมีความสุขมากมาย เกินกว่าความเดือดร้อนจะอยู่ได้ ฉันจะคิดแต่ดี พูดแต่ดี และทำแต่ความดีให้กับตัวเองและผู้อื่น และฉันจะประกาศสิ่งนี้ให้กับโลก ด้วยการทำความดี แล้วฉันจะอยู่เหนือทุกความเชื่อ เพราะโลกจะอยู่ข้างฉัน เมื่อฉันมีความเชื่อ และมั่นใจกับสิ่งที่ดีที่สุดในตัวของฉันเอง ฉันสัญญากับตัวเองว่า จะเข้มแข็ง จนไม่มีอะไร หรือใครสามารถกวนความสงบใจของฉันได้ จะพูดแต่เรื่องดีๆ ความมั่งคั่ง การมีสุขภาพดี และความสุขกับทุกๆคนที่พบ จะทำให้ทุกคนรู้สึกดี มองเห็นแต่สิ่งดีๆในตัวเขา จะมองโลกในแง่ดี และทำให้สิ่งดีๆนั้นเป็นความจริง จะคิดถึงแต่เรื่องที่ดีที่สุด ทำทุกอย่างให้ดีที่สุด และคาดหวังเฉพาะสิ่งที่ดีที่สุด จะยินดีและตื่นเต้นในทุกๆความสำเร็จของผู้อื่น ราวกับเป็นความสำเร็จของตัวฉันเอง ฉันจะลืมทุกความผิดพลาดในอดีต และมุ่งตรงไปสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ในอนาคต จะมีแต่ความสดใสร่าเริง และรอยยิ้มให้กับทุกคนที่พบ ฉันจะทุ่มเทเวลาให้กับการพัฒนาตัวเอง จนไม่มีเวลาตัดสินวิพากษ์วิจารณ์ผู้อื่น ฉันมีจิตใจที่ยิ่งใหญ่เหนือทุกปัญหาและความกังวล ฉันจะใช้ชีวิตทุกขณะจิตอย่างสง่างาม จนความโกรธ ความกลัวไม่สามารถกวนใจฉันได้ และจะมีความสุขมากมาย เกินกว่าความเดือดร้อนจะอยู่ได้ ฉันจะคิดแต่ดี พูดแต่ดี และทำแต่ความดีให้กับตัวเองและผู้อื่น และฉันจะประกาศสิ่งนี้ให้กับโลก ด้วยการทำความดี แล้วฉันจะอยู่เหนือทุกความเชื่อ เพราะโลกจะอยู่ข้างฉัน เมื่อฉันมีความเชื่อ และมั่นใจกับสิ่งที่ดีที่สุดในตัวของฉันเอง ฉันสัญญากับตัวเองว่า จะเข้มแข็ง จนไม่มีอะไร หรือใครสามารถกวนความสงบใจของฉันได้ จะพูดแต่เรื่องดีๆ ความมั่งคั่ง การมีสุขภาพดี และความสุขกับทุกๆคนที่พบ จะทำให้ทุกคนรู้สึกดี มองเห็นแต่สิ่งดีๆในตัวเขา จะมองโลกในแง่ดี และทำให้สิ่งดีๆนั้นเป็นความจริง จะคิดถึงแต่เรื่องที่ดีที่สุด ทำทุกอย่างให้ดีที่สุด และคาดหวังเฉพาะสิ่งที่ดีที่สุด จะยินดีและตื่นเต้นในทุกๆความสำเร็จของผู้อื่น ราวกับเป็นความสำเร็จของตัวฉันเอง ฉันจะลืมทุกความผิดพลาดในอดีต และมุ่งตรงไปสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ในอนาคต จะมีแต่ความสดใสร่าเริง และรอยยิ้มให้กับทุกคนที่พบ ฉันจะทุ่มเทเวลาให้กับการพัฒนาตัวเอง จนไม่มีเวลาตัดสินวิพากษ์วิจารณ์ผู้อื่น ฉันมีจิตใจที่ยิ่งใหญ่เหนือทุกปัญหาและความกังวล ฉันจะใช้ชีวิตทุกขณะจิตอย่างสง่างาม จนความโกรธ ความกลัวไม่สามารถกวนใจฉันได้ และจะมีความสุขมากมาย เกินกว่าความเดือดร้อนจะอยู่ได้ ฉันจะคิดแต่ดี พูดแต่ดี และทำแต่ความดีให้กับตัวเองและผู้อื่น และฉันจะประกาศสิ่งนี้ให้กับโลกด้วยการทำความดี แล้วฉันจะอยู่เหนือทุกความเชื่อ เพราะโลกจะอยู่ข้างฉัน เมื่อฉันมีความเชื่อและมั่นใจกับสิ่งที่ดีที่สุดในตัวของฉันเอง ฉันสัญญากับตัวเองว่าจะเข้มแข็งจนไม่มีอะไรหรือใครสามารถกวนความสงบใจของฉันได้ จะพูดแต่เรื่องดีๆ ความมั่งคั่ง การมีสุขภาพดี และความสุขกับทุกๆคนที่พบ จะทำให้ทุกคนรู้สึกดี มองเห็นแต่สิ่งดีๆในตัวเขา จะมองโลกในแง่ดี และทำให้สิ่งดีๆนั้นเป็นความจริง จะคิดถึงแต่เรื่องที่ดีที่สุด ทำทุกอย่างให้ดีที่สุด และคาดหวังเฉพาะสิ่งที่ดีที่สุด จะยินดีและตื่นเต้นในทุกๆความสำเร็จของผู้อื่น ราวกับเป็นความสำเร็จของตัวฉันเอง ฉันจะลืมทุกความผิดพลาดในอดีต และมุ่งตรงไปสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ในอนาคต จะมีแต่ความสดใสร่าเริง และรอยยิ้มให้กับทุกคนที่พบ ฉันจะทุ่มเทเวลาให้กับการพัฒนาตัวเอง จนไม่มีเวลาตัดสินวิพากษ์วิจารณ์ผู้อื่น ฉันมีจิตใจที่ยิ่งใหญ่เหนือทุกปัญหาและความกังวล ฉันจะใช้ชีวิตทุกขณะจิตอย่างสง่างาม จนความโกรธ ความกลัวไม่สามารถกวนใจฉันได้ และจะมีความสุขมากมาย เกินกว่าความเดือดร้อนจะอยู่ได้ ฉันจะคิดแต่ดี พูดแต่ดี และทำแต่ความดีให้กับตัวเองและผู้อื่น และฉันจะประกาศสิ่งนี้ให้กับโลกด้วยการทำความดี แล้วฉันจะอยู่เหนือทุกความเชื่อ เพราะโลกจะอยู่ข้างฉัน เมื่อฉันมีความเชื่อและมั่นใจกับสิ่งที่ดีที่สุดในตัวของฉันเอง ฉันสัญญากับตัวเองว่าจะเข้มแข็งจนไม่มีอะไรหรือใครสามารถกวนความสงบใจของฉันได้ จะพูดแต่เรื่องดีๆ ความมั่งคั่ง การมีสุขภาพดี และความสุขกับทุกๆคนที่พบ จะทำให้ทุกคนรู้สึกดี มองเห็นแต่สิ่งดีๆในตัวเขา จะมองโลกในแง่ดี และทำให้สิ่งดีๆนั้นเป็นความจริง จะคิดถึงแต่เรื่องที่ดีที่สุด ทำทุกอย่างให้ดีที่สุด และคาดหวังเฉพาะสิ่งที่ดีที่สุด จะยินดีและตื่นเต้นในทุกๆความสำเร็จของผู้อื่น ราวกับเป็นความสำเร็จของตัวฉันเอง ฉันจะลืมทุกความผิดพลาดในอดีต และมุ่งตรงไปสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ในอนาคต จะมีแต่ความสดใสร่าเริง และรอยยิ้มให้กับทุกคนที่พบ ฉันจะทุ่มเทเวลาให้กับการพัฒนาตัวเอง จนไม่มีเวลาตัดสินวิพากษ์วิจารณ์ผู้อื่น ฉันมีจิตใจที่ยิ่งใหญ่เหนือทุกปัญหาและความกังวล ฉันจะใช้ชีวิตทุกขณะจิตอย่างสง่างาม จนความโกรธ ความกลัวไม่สามารถกวนใจฉันได้ และจะมีความสุขมากมาย เกินกว่าความเดือดร้อนจะอยู่ได้ ฉันจะคิดแต่ดี พูดแต่ดี และทำแต่ความดีให้กับตัวเองและผู้อื่น และฉันจะประกาศสิ่งนี้ให้กับโลก ด้วยการทำความดี แล้วฉันจะอยู่เหนือทุกความเชื่อ เพราะโลกจะอยู่ข้างฉัน เมื่อฉันมีความเชื่อและมั่นใจกับสิ่งที่ดีที่สุดในตัวของฉันเอง ฉันสัญญากับตัวเองว่า จะเข้มแข็งจนไม่มีอะไรหรือใครสามารถกวนความสงบใจของฉันได้ จะพูดแต่เรื่องดีๆ ความมั่งคั่ง การมีสุขภาพดี และความสุขกับทุกๆคนที่พบ จะทำให้ทุกคนรู้สึกดี มองเห็นแต่สิ่งดีๆในตัวเขา จะมองโลกในแง่ดี และทำให้สิ่งดีๆนั้นเป็นความจริง จะคิดถึงแต่เรื่องที่ดีที่สุด ทำทุกอย่างให้ดีที่สุด และคาดหวังเฉพาะสิ่งที่ดีที่สุด จะยินดีและตื่นเต้นในทุกๆความสำเร็จของผู้อื่น ราวกับเป็นความสำเร็จของตัวฉันเอง ฉันจะลืมทุกความผิดพลาดในอดีต และมุ่งตรงไปสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ในอนาคต จะมีแต่ความสดใสร่าเริง และรอยยิ้มให้กับทุกคนที่พบ ฉันจะทุ่มเทเวลาให้กับการพัฒนาตัวเอง จนไม่มีเวลาตัดสินวิพากษ์วิจารณ์ผู้อื่น ฉันมีจิตใจที่ยิ่งใหญ่เหนือทุกปัญหาและความกังวล ฉันจะใช้ชีวิตทุกขณะจิตอย่างสง่างาม จนความโกรธ ความกลัวไม่สามารถกวนใจฉันได้ และจะมีความสุขมากมาย เกินกว่าความเดือดร้อนจะอยู่ได้ ฉันจะคิดแต่ดี พูดแต่ดี และทำแต่ความดีให้กับตัวเองและผู้อื่น และฉันจะประกาศสิ่งนี้ให้กับโลกด้วยการทำความดี แล้วฉันจะอยู่เหนือทุกความเชื่อ เพราะโลกจะอยู่ข้างฉัน เมื่อฉันมีความเชื่อและมั่นใจกับสิ่งที่ดีที่สุดในตัวของฉันเอง ฉันสัญญากับตัวเองว่าจะเข้มแข็งจนไม่มีอะไรหรือใครสามารถกวนความสงบใจของฉันได้ จะพูดแต่เรื่องดีๆ ความมั่งคั่ง การมีสุขภาพดี และความสุขกับทุกๆคนที่พบ จะทำให้ทุกคนรู้สึกดี มองเห็นแต่สิ่งดีๆในตัวเขา จะมองโลกในแง่ดี และทำให้สิ่งดีๆนั้นเป็นความจริง จะคิดถึงแต่เรื่องที่ดีที่สุด ทำทุกอย่างให้ดีที่สุด และคาดหวังเฉพาะสิ่งที่ดีที่สุด จะยินดีและตื่นเต้นในทุกๆความสำเร็จของผู้อื่น ราวกับเป็นความสำเร็จของตัวฉันเอง ฉันจะลืมทุกความผิดพลาดในอดีต และมุ่งตรงไปสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ในอนาคต จะมีแต่ความสดใสร่าเริง และรอยยิ้มให้กับทุกคนที่พบ ฉันจะทุ่มเทเวลาให้กับการพัฒนาตัวเอง จนไม่มีเวลาตัดสินวิพากษ์วิจารณ์ผู้อื่น ฉันมีจิตใจที่ยิ่งใหญ่เหนือทุกปัญหาและความกังวล ฉันจะใช้ชีวิตทุกขณะจิตอย่างสง่างาม จนความโกรธ ความกลัวไม่สามารถกวนใจฉันได้ และจะมีความสุขมากมาย เกินกว่าความเดือดร้อนจะอยู่ได้ ฉันจะคิดแต่ดี พูดแต่ดี และทำแต่ความดีให้กับตัวเองและผู้อื่น และฉันจะประกาศสิ่งนี้ให้กับโลกด้วยการทำความดี แล้วฉันจะอยู่เหนือทุกความเชื่อ เพราะโลกจะอยู่ข้างฉัน เมื่อฉันมีความเชื่อและมั่นใจกับสิ่งที่ดีที่สุดในตัวของฉันเอง ฉันสัญญากับตัวเองว่าจะเข้มแข็งจนไม่มีอะไรหรือใครสามารถกวนความสงบใจของฉันได้ จะพูดแต่เรื่องดีๆ ความมั่งคั่ง การมีสุขภาพดี และความสุขกับทุกๆคนที่พบ จะทำให้ทุกคนรู้สึกดี มองเห็นแต่สิ่งดีๆในตัวเขา จะมองโลกในแง่ดี และทำให้สิ่งดีๆนั้นเป็นความจริง จะคิดถึงแต่เรื่องที่ดีที่สุด ทำทุกอย่างให้ดีที่สุด และคาดหวังเฉพาะสิ่งที่ดีที่สุด จะยินดีและตื่นเต้นในทุกๆความสำเร็จของผู้อื่น ราวกับเป็นความสำเร็จของตัวฉันเอง ฉันจะลืมทุกความผิดพลาดในอดีต และมุ่งตรงไปสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ในอนาคต จะมีแต่ความสดใสร่าเริง และรอยยิ้มให้กับทุกคนที่พบ ฉันจะทุ่มเทเวลาให้กับการพัฒนาตัวเอง จนไม่มีเวลาตัดสินวิพากษ์วิจารณ์ผู้อื่น ฉันมีจิตใจที่ยิ่งใหญ่เหนือทุกปัญหาและความกังวล ฉันจะใช้ชีวิตทุกขณะจิตอย่างสง่างาม จนความโกรธ ความกลัวไม่สามารถกวนใจฉันได้ และจะมีความสุขมากมาย เกินกว่าความเดือดร้อนจะอยู่ได้ ฉันจะคิดแต่ดี พูดแต่ดี และทำแต่ความดีให้กับตัวเองและผู้อื่น และฉันจะประกาศสิ่งนี้ให้กับโลก ด้วยการทำความดี แล้วฉันจะอยู่เหนือทุกความเชื่อ เพราะโลกจะอยู่ข้างฉัน เมื่อฉันมีความเชื่อ และมั่นใจกับสิ่งที่ดีที่สุดในตัวของฉันเอง ฉันสัญญากับตัวเองว่าจะเข้มแข็งจนไม่มีอะไรหรือใครสามารถกวนความสงบใจของฉันได้ จะพูดแต่เรื่องดีๆ ความมั่งคั่ง การมีสุขภาพดี และความสุขกับทุกๆคนที่พบ จะทำให้ทุกคนรู้สึกดี มองเห็นแต่สิ่งดีๆในตัวเขา จะมองโลกในแง่ดี และทำให้สิ่งดีๆนั้นเป็นความจริง จะคิดถึงแต่เรื่องที่ดีที่สุด ทำทุกอย่างให้ดีที่สุด และคาดหวังเฉพาะสิ่งที่ดีที่สุด จะยินดีและตื่นเต้นในทุกๆความสำเร็จของผู้อื่น ราวกับเป็นความสำเร็จของตัวฉันเอง ฉันจะลืมทุกความผิดพลาดในอดีต และมุ่งตรงไปสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ในอนาคต จะมีแต่ความสดใสร่าเริง และรอยยิ้มให้กับทุกคนที่พบ ฉันจะทุ่มเทเวลาให้กับการพัฒนาตัวเอง จนไม่มีเวลาตัดสินวิพากษ์วิจารณ์ผู้อื่น ฉันมีจิตใจที่ยิ่งใหญ่เหนือทุกปัญหาและความกังวล ฉันจะใช้ชีวิตทุกขณะจิตอย่างสง่างาม จนความโกรธ ความกลัวไม่สามารถกวนใจฉันได้ และจะมีความสุขมากมาย เกินกว่าความเดือดร้อนจะอยู่ได้ ฉันจะคิดแต่ดี พูดแต่ดี และทำแต่ความดีให้กับตัวเองและผู้อื่น และฉันจะประกาศสิ่งนี้ให้กับโลก ด้วยการทำความดี แล้วฉันจะอยู่เหนือทุกความเชื่อ เพราะโลกจะอยู่ข้างฉัน เมื่อฉันมีความเชื่อ และมั่นใจกับสิ่งที่ดีที่สุดในตัวของฉันเอง